สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องสถิตฮักแพงครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิง การสร้างเสาตอม่อ สร้างรถยนต์ข้ามทางรถไฟครับพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิง ความคืบหน้าครับในการสร้าง สะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ มาตอนเที่ยงครับพี่น้อง ก็แดดๆจักหน่อย ได้เสาหนึ่งเสานี้แล้วแล้วล่ะครับมีแต่สิเอาคานเขาขึ้นตอนนั้น ครับ คือบ่เห็นคนคือแม่นเพิ่นพักเที่ยง เสาต้นที่หนึ่งที่สองนะครับ เสาสีขามทางรถไฟครับ มีอยู่ทั้งหมด18ต้นครับ ก็สิไปนับเบิ่งตั้งแต่ ต้นใดที่เพิ่นบ่ทันแล้วครับ มาบวกลบคูณหารกันเอา นี่แหละครับพี่น้อง เสารถสิแล่นขึ้นครับ นี่สำนักงานเพิ่น มาพักเฮ็ดงานครับพี่น้อง เก็บกวาดบริเวณนี้แล้ว มีแต่สิเอา คานขึ้นมาทางเทิง ภาพบ่นิ่งบ่ ดีครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย พิกัดนี้อยู่บ้านทางเข้า อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งครับ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเพิ่นครับ คืบหน้าไปบ้างแล้วครับ บ่บ้างนะคืบหน้าหลายเติบแล้วครับ สิได้ให้รถยนต์ข้ามทางรถไฟ รถไฟก็สิมาประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวสิเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งทาง อันนี้หม้องเพิ่นพักเฮ็ดงานครับ สิสูงแล้วล่ะบัดสูงขึ้นแล้วบัดนี้ครับ เริ่มสูงขึ้นไปแล้วแหงนคอเบิ่งแล้วครับพี่น้อง เสาจบประมาณนี้แหละเสาสิได้ข้าม รถไฟข้ามครับ ข้างหน้าเฮา เสา18ต้นครับ สิมานับเบิ่ง ว่าสิเหลือจักต้นก็นับเบิ่งตรงนี้แล้วอันนี้ก็ ยังทันเทแบบอยู่ครับ กำลัง ตั้งแบบ อันนี้อยู่เขตทางรถไฟพี่น้อง แต่ว่า เจ้าของเดิมเพิ่นปลูกหรือแม่น รถหมู่เพิ่นมาเฮ็ดรถไฟปลูกก็บ่จัก เดี๋ยวก็ไปหม้องหั้น เพิ่นบ่ทันย้ายออกอยู่นี่ครับ มันแม่นอยู่เขตรถไฟบ่นี่ มันสิบ่แม่นเขตรถไฟพี่น้อง เขตรถไฟอยู่ทางพู้นบ่ หลายต้นอยู่ครับ สงสัย เพิ่นสิย้าย คนงานไปทางอื่นก่อนมั้งครับนี่ ยังส่ำเก่าอยู่ประมาณว่า พี่น้อง มามื้อนั้นเหลืออยู่5-6ต้น 1 2 3 4 5 6โอ้ มาโดนเลยดิครับพี่น้องมาสิ คืบหน้าไปแล้ว นี่ครับ ทางสิไป ป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จอยู่ทางหน้าแล้วครับพี่น้อง ป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จอยู่ข้างนอก ตั้งแต่มื้อมาอัปเดตครั้งล่าสุดนั่น ก็ว่ามันอยู่ส่ำนี้อยู่ครับพี่น้อง เพิ่นน่าจะระดมแรงงานไป ทางอื่น ก่อนมั้งครับ นี่ทางสิไป สารคามครับ รถไฟก็สิข้ามอยู่ประมาณนี้ล่ะ สูงอยู่ครับ จากหม่องนี้ไปนี่ก็สิไป ป้ายหยุดรถบ้านขวาวแล้วก็สิไปสถานีมหาสารคามนะครับทาง อันนี้เข้าทางเก็บน้ำห้วยแอ่ง สะพานรถยนต์ครับ ลมแห้งครับพี่น้อง ทางนี้ก็สิไปป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จแล้วก็สิเลยไปป้ายหยุดรถไฟสีแก้ว แล้วก็สิต่อไปสถานี ร้อยเอ็ดครับ ข้างหน้าเฮาสถานีเลยลมแห้งโอ้ย ลมหัวกุดครับ ลมหัวแห้งเลย โอ้ การสร้างสะพาน ทางรถยนต์ สะพานข้ามรถยนต์รถยนต์ข้ามทางรถไฟ เพิ่นน่าจะพักไว้ก่อนครับ เบิ่งแล้ว บ่มีร่องรอยเพิ่นเฮ็ดงานครับ อาจจะค้างไว้หลายมื้อแล้ว เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 6ต้น ยังคือเก่าพี่น้อง พิกัดบ้าน ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง ทางละเอียด ที่เป็นแท่งปูนเรือเห็นอยู่นั่นที่เป็น เฮ็ดให้ ทางข้ามสัญจรไปมาของ ไทบ้านเฮาอยู่แถวนี้ล่ะครับ แดดจังหน่อยเอ้ย พู้นล่ะครับทางเข้า มาคือ ติดๆกับ ถนนหมายเลข23สารคามเลย มาได้แท้ป่าข้าวโพดนี่บ่แม่นอยู่หม้องในเขตรถไฟบ่แม่น เพิ่นมาเช่า เฮ็ดเช่าอยู่ สร้างสะพานซื่อๆต้น เจ้าของเพิ่นเลยเจ้าของที่เพิ่นเลยปลูกข้าวโพด สรุป ตั้งแต่มื้อมา คลิปก่อนๆนู่นเพิ่น พักเฮ็ดงานครับบ่มีร่องรอยการเฮ็ดงานใหม่ๆให้เห็นเลยครับ อาจจะย้ายไปทางอื่นซะก่อน ประมาณนั้นล่ะครับขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ความคืบหน้าการสร้างทางรถไฟของ สายบ้านไผ่นครพนม สัญญาที่1ช่วง บ้านไผ่หนองพอกอันนี้อยู่ช่วงสารคามร้อยเอ็ดครับ ตรงประมาณ กลางๆนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสถิตฮักแพงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ